สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับซอฟ WorwareWorld อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ เราจะมาแบบเข้าสู่สาระกันนิดนึง ก็คือวันนี้ซอฟจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงผู้หญิงนะคะ เชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวผู้หญิงทุกคนมากๆอะก็คือแบบว่าเป็นเรื่องของเต้านมนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยซอฟอะดูซีรีส์เรื่อง Hospital Playlist ใช่ไหมซึ่งมันมีฉากหนึ่งในเรื่องที่ตัวละครแชซงฮวาคุณหมอแชซงฮวาของเราเนี่ยเขาไปตรวจเต้านมเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีเนื้องอกใช่ไหมก็ตัวซอฟเองพอได้ดูเนี่ยก็ได้กลับมาแบบว่าเช็คตัวเอง คือตัวเองอ่ะก็เริ่มรู้ตัวว่าเออมีอะไรแบบเนี้ยอยู่ในตัวมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราก็แบบปล่อยปละละเลยไปพอได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็เลยทำให้ได้กลับมาแบบคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง แล้วก็พอดีว่าซอฟอะกำลังจะไปทำธุระข้างนอกแถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ ก็พอ search ข้อมูล ก็พบว่ามันมีโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านเต้านมเนี่ยอยู่แถวๆนั้นพอดี วันนี้นะคะก็เลยถือโอกาสว่าจะไปลองตรวจดูค่ะ ที่โรงพยาบาลนามะรักษ์นะคะ ผลจะออกมาเป็นยังไงก็เอาใจช่วยกันด้วยนะคะ
จุดสังเกตของโรงพยาบาลนมะรักษ์นะคะ ด้านหน้าจะมีตึกแถวสีชมพู ซึ่งตัวโรงพยาบาลอยู่ข้างในซอยค่ะ ก็เดินเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ขับรถมาก็มีที่จอดค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลนมะรักษ์นะคะ เป็นโรงพยาบาลที่เฉพาะทางเกี่ยวกับเรื่องด้านเต้านมค่ะ ก็วันนี้เราก็มาตรวจที่นี่นะคะ เพื่อที่จะหาว่าแบบเออตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่จะต้องรักษาอะไรอย่างเงี้ยก็พอดีรู้สึกว่าคลำหน้าอกตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเจอเป็นเหมือนก้อนอะไรบางอย่าง ก็เลยวันนี้เราจะมาตรวจกัน แล้วก็ผลจะเป็นยังไงก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะคะ
สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ พอถึงโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาเอกสารนะคะ มาให้เรากรอกข้อมูลประวัติส่วนตัวของเราก่อนค่ะ ต่อมาก็คือเราจะต้องเข้าไปที่ห้องตรวจร่างกายพื้นฐานก่อนนะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะเริ่มจากการตรวจวัดความดัน วัดไข้ ให้เราชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ก็เป็นขั้นตอนที่ก่อนจะเข้ารับการตรวจในทุกโรงพยาบาลเนี่ยก็จะทำเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปตรวจและเจอคุณหมอก็จะต้องเปลี่ยนชุดที่เขาเตรียมไว้ให้ก่อนนะคะ โดยถอดข้างในออกให้หมดเนาะ เฉพาะท่อนบนนะคะ ก็จะมีความโล่งนิดนึง ไม่ชินเลยแหละ เข้าสู่ห้องตรวจห้องแรกนะคะ ในห้องนี้เนี่ยเราก็จะต้องเข้ารับการอัลตราซาวน์นะคะ โดยคุณหมอเนี่ยเขาก็จะให้เรานอนหงายยกแขนขึ้น แล้วก็ตรวจอัลตราซาวน์เต้านมของเราทีละข้างค่ะ แล้วอีกอย่างที่ต้องทำนะคะ ก็คือที่เตียงนี้เนี่ยพอเปิดฝาออกมามันจะมีเครื่องอัลตราซาวน์อีกเครื่องหนึ่งที่เราจะต้องนอนคว่ำแล้วก็หย่อนน้องนมของเราเนี่ยลงไปในเครื่องนี้นะคะ ให้มันหมุนรอบๆทีละข้างค่ะ แล้วเราก็จะมาต่ออีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้เนี่ยไม่ได้มาทำเมมโมแกรมนะ แต่ว่ามาทำอัลตราซาวน์ที่ละเอียดกว่าเดิมค่ะ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยก็เป็นเครื่อง feel เหมือนเครื่องถ่ายเอกสารเลย คือมาสแกนทับที่นมของเรา ทางด้านซ้ายด้านบนแล้วก็ด้านขวานะคะ ทั้งสองข้าง ก็จะรวมเป็นทั้งหมด หก ครั้งนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะก็เมื่อกี้ก็เข้าไปตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือเจอเนื้องอกอย่างที่แบบคลำตัวเองคลำเจอ แต่ก็คือที่พีคก็คือหมอก็บอกว่ามันมีหลายก้อนนะ มันไม่ได้มีแค่ก้อนเดียว อันนี้เราก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เกินเกินคาดเรามากๆอ๋อซอฟลืมบอกไปก็คือที่พอมาตรวจวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นตรวจแมมโมแกรมนะคะ ก็คือที่ตรวจวันนี้เนี่ยจะเป็นแค่อัลตราซาวด์เฉยๆ เพราะว่าจากที่คุยกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าการตรวจแมมโมแกรมเนี่ยก็คือส่วนใหญ่มักจะตรวจอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เป็นแบบตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม แต่ว่าที่ซอฟตรวจวันนี้ก็คือเป็นอัลตราซาวด์ทั่วไป ซึ่งสามารถที่จะมาตรวจได้แบบ ทุกช่วงวัยเลยอะคือแบบถามพี่เขาว่าแบบเอ้ยมีคนเด็กอายุขนาดไหนมาตรวจ เขาก็บอกว่าอายุ สิบสามอะที่แบบตรวจเจอว่าแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันมีความผิดปกติอะเขาก็มาตรวจกันอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็มาตรวจกันแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่แบบรู้สึกก็ลองลองตรวจตรวจร่างกายตัวเอง แล้วก็ถ้ารู้สึกถึงความผิดปกติอะก็ลองมาเช็คกันดูได้นะคะ เหมือนคำคำเจอก้อน
หลังจากที่รอมาสักพักนะคะ เราก็จะเข้าพบคุณหมอเพื่อพูดคุยถึงผลการวินิจฉัยและแนวทางในการรักษาค่ะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะซักประวัติคำถามก็จะประมาณว่ามีอาการเจ็บหรือเปล่า เจอก้อนมานานหรือยัง มีคนในครอบครัวเคยเป็นแบบนี้ไหม แล้วคุณหมอเนี่ยเขาก็จะเปิดผลการวินิจฉัยให้เราดูทางหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยค่ะ แล้วก็อธิบายให้เรารู้ว่าอาการของเราเป็นยังไง มีแนวทางไหนที่รักษาได้บ้าง จุดนี้นี่เหมือนนั่งเลคเชอร์เลยนะคะ คุณหมอวาดรูปอธิบายได้เห็นภาพมากๆค่ะ
Fibroadenoma เนี่ยมักจะเจอในคนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะ ก้อนของ fibroadenoma ส่วนใหญ่มักจะเล็กกว่า สองถึงสาม เซน แต่ถามว่ามี fibroadenoma ที่ใหญ่กว่า สองถึงสาม เซนมีไหมมีสองแต่ที่มันเล็กกว่า สองถึงสาม เซนเนี่ยมันเจอประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไอ้ตัวท่อน้ำนมกับต่อมน้ำนมที่เซลล์มันเพิ่มจำนวนมากกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเพิ่มไอ้เนื้อเยื่อเกี่ยว fibroadenoma ตัวมันเองไม่เป็นมะเร็ง แต่ phyllodes เนี่ยมันมีตั้งแต่ phyllodes ชนิดธรรมดา ไปจนถึง phyllodes ที่เป็น malignant คือเป็นเนื้อร้ายนะคะ พวกนี้โตไปจนได้เรื่อยๆ โดยส่วนใหญ่เนี่ย fibroadenoma มันจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม เซน ถ้ามันใหญ่กว่า สองถึงสาม เซนเราเริ่มกังวลแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น phyllodes ได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในบางตำราเขาจะตัดที่สองเซน บางตำราตัดที่สามเซนว่าถ้าเราเนื้อสงสัยเนื้องอก fibroadenoma เนี่ย ควรจะต้องผ่าตัดนะคะ ไม่แนะนำคืออันนี้เนี่ยขนาดประมาณสี่เซนเนี่ยหมอไม่แนะนำให้ให้เก็บไว้นะคะควรจะผ่าออกในก้อนที่ใหญ่
อืม อืม
ส่วนก้อนอื่นที่เป็นก้อนเล็กๆเนี่ยก็ใช้วิธีตรวจติดตามก็พอ
ค่ะทุกคนซอฟก็มาตรวจเจอคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลนมารักษ์ก็ซอฟใช้เวลาในการเข้าตรวจเจอหมอ แล้วก็พบคุณหมอเนี่ยใช้เวลารวมๆแล้วแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นช่วงโควิดหรือเปล่าถึงแบบว่าใช้เวลาประมาณนี้นะ แต่ว่าก็คือถ้าเกิดเป็นช่วงวันปกติเนี่ย ทุกคนก็ลองเผื่อเวลากันในการมาเจอหมอกันดูนะคะ ในส่วนของผลต่างๆหรือว่าการมาเจอหมอแนะแนวทางในการมารักษาอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไว้เราไปคุยกันต่อนะคะ ไป
หลังจากที่ซอฟได้ไปเจอคุณหมอมานะคะ ก็สรุปก็คือตรวจเจอเนื้องอกค่ะ ซึ่งในเนื้องอกตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าเนื้องอกตรงนี้มันเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่านะ เราก็จะต้องมาตัดสินใจว่าเราจะเลือกขั้นตอนต่อไปว่าเราจะทำยังไงต่อ ซึ่งขั้นตอนเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนหลักๆค่ะ ก็คือเราจะเลือกเป็นการตรวจเจาะเพื่อที่จะเอาชิ้นเนื้อออกมาตรวจว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า กับอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือผ่าตัดออกเลยแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่นะ เพราะว่าสมมุติถ้าเราเลือกผ่าตัดเลยเนี่ย ถ้ากรณี worst case ว่าถ้าเกิดเราเป็นมะเร็งขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ผลก็คือเราจะต้องผ่าตัดซ้ำอีกรอบ แต่ว่าคุณหมอก็คือบอกไว้แล้วว่าด้วยอายุอย่างซอฟเนี่ย แล้วก็จากการที่ดูจากผลตรวจอัลตราซาวน์เนี่ย ก็เปอร์เซ็นต์ในการเป็นมะเร็งเนี่ย ก็ถือว่าน้อยมากๆค่ะ ก็คือโอกาสที่จะเป็นในจุดๆนี้เนี่ย เขาเรียกว่า fibroadenoma นะคะ ก็คือเหมือนกับคุณหมอแชซงฮวาใน Hospital Playlist เลย อันนี้คือเป็นแนวโน้มที่จะเป็นนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าไอตัวเนื้องอกตรงนี้เนี่ยของซอฟเองเนี่ย มันเป็นเนื้องอกที่ค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่กว่าปกติ ฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็เลยแนะนำว่าสิ่งที่ควรจะทำก็คือเอาออก จากการที่ไปตรวจวันนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองแบบว่าไปเช็คราคาของที่โรงพยาบาลอื่นดูนะ ซอฟก็คิดว่าราคาในแต่ละที่เนี่ยก็น่าจะค่อนข้างใกล้เคียงกันแหละ ไม่น่าจะต่างกันมากนะคะ สำหรับใครที่อยากจะมาตรวจแบบซอบ้างเนี่ย คือไม่ต้องเครียดเลย อย่างแรกก็คือมันไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเยอะเลยค่ะทุกคน ก็คือเตรียมใจ <laughs> ทำ ทำใจให้สบาย เพราะว่ามันไม่ต้องอดน้ำอดอาหาร คือแค่เตรียมเวลาให้พร้อม เตรียมใจให้พร้อม แล้วก็ไปหาหมอค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ซอก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนไว้ว่า เออ อย่าเพิ่งกลัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้ว อย่างน้อยก็คือทุกคนเนี่ยก็ควรจะตรวจเช็คร่างกายตัวเอง อาจจะตรวจเช็คตอนที่อาบน้ำหรือว่าตอนจะนอนอะไรเงี้ย ก็คือคอยตรวจดูว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ดูว่าสองข้างมันเหมือนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย คอยเช็คตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะ และถ้าเกิดเจอว่ามันมีความผิดปกติเนี่ย ก็อย่าอายนะคะ เพราะว่าซอฟรู้สึกว่าเออเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องทั่วไปที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน รีบไปหาหมอดีกว่า คือถ้าเก็บเอาไว้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีในอนาคตนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และในส่วนการรักษาขั้นตอนต่อๆไปเนี่ย ซอฟก็อาจจะต้องไปปรึกษากับทางบ้านก่อนว่าเออจะเลือกที่จะ ผ่าตัดเลยหรือว่าจะเจาะชิ้นเนื้อหรือว่าจะทำที่โรงพยาบาลไหนอะไรยังไง แล้วเดี๋ยวยังไงซอก็จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ทราบในอนาคตต่อไปนะคะ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel WorwareWorld กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ